สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ เอ้า <laughs> ยังไม่ทันเล่นก็จบแล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map เอ่อ Animal Simulator ภาค ภาคใหม่ เป็นเอ่อ map เนี้ยผมเล่นไปแล้วแป๊บหนึ่งแล้วก็มาอัดที มันเป็นภาคที่เราต้องเอ่อเลือกทีมแล้วก็สู้กัน กระโดดกัน มันภาคนี้มันจะไม่มีเลเวลนะ เฮ้ย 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 ลิงไม่ช่วยอะไรเลย เดี๋ยว ดูหน่อย มันเยอะกว่าหนึ่งคน เฮ้ย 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 ฮะ ติดกับ มัน เพื่อนมันไปเอาตั้งนานแล้ว อืออืออือมาสิ มาสิ อือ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 เก่งนะ เก่ง Animal อ่าโดนลุม กำลังจะบอกว่าเก่ง Animal Simulator มา มาถึงกัด อือตายไป อืองับ งับ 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 งำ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 เก่งนะ เก่งนะ เก่งซิม เก่งแต่แต่มันลุมอ่ะ นั่นไงมา มาไล่กัดเลย ถ้าถ้าเป็นเลเวลจริงๆ คือ ถ้าเลเวลจริงๆใน Animal Simulator ผมกัดทีเดียวตายแน่นอน เยี่ยมเยี่ยมอีกทีเดียว อีกทีเดียว เงียบ เข้ามานี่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  ปาหินปามไม่โดน ปามไม่โดนปาหินไม่โดน จระเข้ปาหินได้ด้วยอ้า อืมไม่โดนเอ้ยหินทอง อือ ฮิวก่อนมาปาหินอือเพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วยจะตาย เฮ้ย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 มานี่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 เอ๊ มานี่ <laughs> ตายมาแล้วเพื่อนเพื่อนคุ้มครองเราด้วยมาเออ กะว่าจะกัดสักหน่อย ตอนนี้ทีมเรา จะเอ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออ เออออกไปออกไปออกไปอ่า ออกไปเดี๋ยวนี้โอ้ยโอ้ยกว่าจะเกิดมาเกิดแล้วมางับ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 มานี่มานี่มานี่เออตายไปบอกแล้วเก่งเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเพื่อนเฮ้ยเอาเอาเอามานี่ไอ้ไม่ใช่เอามานี่มาเออเออเอออย่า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 เฮ้ยเฮ้ยมันเอาไปแล้ว ปาหินเปียง เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเพื่อน เอาไป เพื่อนเพื่อน ยึดธงเฮ้ยเอาธงไปปักเสร็จเดี๋ยวธงก็หายเอาไม่หายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อื มานี่มานี่อื้อโดนลุมตาฆ่าตายไป มาขาดอื้อเฮ้ยเฮ้ยเอาเพื่อน มามาอืมอืมโดนลุมอื้อ ดักอยู่ตรงนี้แหละมา มาใครเออเออเพื่อนได้แล้วไปคุ้มครองเพื่อน ตอนนี้จะตายหิวเลือดก่อนเฮ้ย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  มานี่อือมานี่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  มาเออฆ่าหมดเลย เออได้ได้ธงแล้วได้ธงมาครั้งนี้เราต้องชนะ เออเพื่อนฆ่าเลย มาได้ถึงแล้วอึชปึ้งถึงแล้วมาต่อไปเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่เป็นแค่แมวเป็นแค่แมว ปาหินใส่ไม่โดน เพื่อนช่วยด้วยมันขโมยธงเราไปแล้วอือปาหินไม่โดนอือจระเข้ตัว มาเอออย่างน้อยเราก็ยึดธงมันได้มา มาฆ่าให้หมดกวาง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 เสือไอ้ไม่ใช่เสือแมว กวางกวางกวางลืมกดวิ่งด้วย มาแอบข้างล่างดีกว่า เอาแมวตายแล้วอ่ะ ธง เอาธงมานี่ <laughs> ไปเพื่อนไปเดี๋ยวเราคุ้มครองเอง เออยิงใส่ <laughs> ดูหน่อยถึงแม้ว่าทีมเราจะน้อยกว่าแต่ทีมเรามีความสามารถ เดี๋ยว ทีมเขาย้ายมาทีมเราหมดเลยเนี่ย <laughs> อ่ามีคนฆ่า มา ปกป้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาพอดีเลยมาพอดีมามากวางกวางตัวที่แล้วที่ลืมกดวิ่งมาโอ้ย เออยิงไม่โดน ลากหัวตึงตึงป้ามไม่โดนด้วยโดนด้วยเมื่อกี้โดนด้วยเออ เมื่อกี้ไม่คิดว่าจะโดนแสดงว่าคาถาคือละคาถามีอยู่ว่าลากหัวตึงตึง มา ลากหัวตึงตึงป้ามโดนไม่โดนลากหัวตึงตึงเออเกือบโดนลากหัวตึงตึงเออ เออโดนฆ่าไป อุ้ยได้เก้าแปดคะแนนแล้วมา มา เรื่องนี้ขอชนะได้แค่หนึ่งแต้มเฮ้ยเฮ้ย ลากหัวตึงตึงไม่โดน ลากหัวตึงตึงเออ เฮ้ย เสียเวลากับการท่องคาถาลากหัวตึงตึงเอ้ยไม่โดนกระโดดหลบลากหัวตึงตึงเออ ลากหัวตึงตึงเอาอันนี้เพื่อน เพื่อนไปขโมยรอบสองลากหัว ป้ามเข้าให้เอาเพื่อนเพื่อนมาดักรอไปเลย ฮัลโหลเด็ก มามานี่มานี่มานี่เฮ้ยเฮ้ยจระเข้ตัว ยำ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 เป็นจระเข้ด้วยกันก็ไม่เว้นมาเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ สิงโตเฮ้ย ได้เขาเขาได้บินมาตั้งสิบ เออฆ่าไปหนึ่งมามามาสิงโตสิงโตมานี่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 อืมอืมสิจะหนีไปไหนมา อยู่ดีๆเออลากหัวตึงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่โดนเฮ้ยอย่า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  เอ้ยบังอาจ มานี่มานี่ มานี่ ปามไม่โดนเออเพื่อนขโมยรอบสอง ขโมยมาขโมยกลับไม่โกงอืมลากหัวตึงๆไม่โดน ลากหัวตึงๆเออได้คะแนนไป เออขโมยธงขโมยมาขโมยกลับไม่โกง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ลากหัวตึงๆมานี่มานี่ ไม่ไม่รู้ว่าเกี่ยว Free Fire เกี่ยวอะไรกับ Roblox ด้วย มา ทางนี้ ผมต้องเป็นผู้ได้รับ เอาเพื่อนได้ เพื่อนได้รักษาให้ดีด้วยเดี๋ยวรอ มานี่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  อืออืออือ มานี่มานี่จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเก่งเก่งแอนิมอา ลืมดูเลือด อ่ะช้างช้างทีมเขาเดี๋ยวดูก่อนทีมทีมเขาเยอะกว่าทีมเราอ๋อเท่ากันเท่ากันแล้ว มาอย่างน้อยคะแนนเฮ้ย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 จะขโมยลักหัวตึงๆไม่โดน มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายใกล้ตาย อ่ะเพื่อนเพื่อนมาพอดีลักหัวตึงๆเกือบ เออลักหัวตึงๆโดน โดนด้วย เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออมามานี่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 อืมอืมอืมเออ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 อยู่ไหนเฮ้ยเออเออเหยียบย้อย เหยียบย้อยอะไรเนี่ยอืมไม่โดนบินได้บินได้เหรอบินได้ บินได้เปียวรัก ยำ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 จะตายหิวเลือดเฮ้ยเฮ้ยใครกัดหลัง มานี่มานี่มามา หนึ่งลุมสองหนึ่งลุมสองไม่โกง เอส สองลุมหนึ่งไม่โกงมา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 ฆ่าฆ่าเออ ตายคู่ ตายคู่ คือความจริงจระเข้ต้องแพ้นะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเพื่อนตกใจหมด มาเรานำเกือบสองเท่า เฮ้ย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 ไม่ มาเพื่อนมาพอดี ลักหัวตึงมาเออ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 มานี่มานี่มานี่ลักหัวตึงๆตัวใหญ่มีจุดอ่อน จุดอ่อน เมื่อกี้เอ้ยมานี่เอ้ยเอ้ยเลือดเลือด เอ้า หิวเลือด เออหิวมานี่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 มามามานี่มานี่ มานี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออฟทีมเขาเปลี่ยนทีม ออฟทีมอู้ เออเออมานี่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  ลักหุ่นตึง เฮ้ยเฮ้ยแลดแลดแลด เออลักหัวตึงตึงโดนด้วย เออให้โดน ค่ะ เดี๋ยว อืมหน้าตาคุ้นๆหน้าตาคุ้นๆแต่ชื่อไม่ใช่ ใช่พี่ผมหรือเปล่าเนี่ย ชิบชิบโอ๊ยลืมไปชนะหนึ่งตาแล้วงั้นจบคลิปเลยดีกว่า โอเคถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย ก่อนจากกันยิงปืนสักหนึ่งทีลักหัวตึงๆเปี้ยง เอาไม่โดน อือ